สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ผอ.ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษานะคะทั้งใหม่และเก่านะคะ หวังว่าการศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่งทับหกสี่เนี่ยเราไม่ได้พบกันก็จริงแต่เรายัง ห่วง ห่วงและก็จัดการเรียนการสอนโดยการเตรียมตัว โดยวิธีออนไลน์นะคะให้นักศึกษาทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆท่านก็ทราบว่าการที่เราจะพบกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากแต่การศึกษาเราก็ไม่หยุดนิ่งนะคะเราก็จะมีรูปแบบในการจัดการศึกษาให้นักศึกษาตามความเหมาะสมนะคะแล้วก็นักศึกษาก็จะได้ความรู้ต่างๆจากครูที่ปรึกษาที่คอยดูแลท่านอยู่นะคะมีอะไรสงสัยหรือมีข้อมูลที่จะสอบถามครูที่ปรึกษาก็ ยินดีนะคะก็สามารถสอบถามครูที่ปรึกษาได้ทุกคนนะคะที่ดูแลอยู่หรือไม่ได้ดูแลท่านอยู่ก็เช่นเดียวกันนะคะกศน.นะคะยินดีที่เราจะเปิดโอกาส ให้ความรู้ ความความรู้ความสำเร็จที่นักศึกษาต้องการหรือวาดเป้าหมายไว้นะคะ ความสำเร็จนี้ไม่ได้อยู่ที่ใดก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละว่าเราจะ เอ่ออดทนตั้งใจ มีความมุมานะขนาดไหนเราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ ความต้องการของเราเนี่ยจะต้องการเรียนเพื่ออะไรคะเรียนอย่างลำบากเราต้องวันหยุดได้หยุดแต่เราไม่ได้หยุดเพราะอะไรคะเพราะเราต้องการความก้าวหน้าใช่ไหมคะในด้านการทำงาน ในด้านอาชีพ ในวุฒิการศึกษาที่จะไปประกอบหรือทำธุรกิจส่วนตัวหรือในการสมัครงานต่างๆที่เราจะต้องนำไปใช้อันนี้แหละค่ะคือ ความสำเร็จที่เราต้องทำให้ได้การอยู่ร่วมกันในเพื่อนในหมู่มากในสังคมมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะต้องคิดว่าการอยู่ร่วมกันกับเพื่อน เราต้องทำงานร่วมกัน มีน้ำใจดูแลซึ่งกันและกันความสามัคคีเป็นสิ่งสำคัญ การเรียนในกศน.เนี่ยเป็นการเรียนด้วยที่เราต้องดูแลตัวเองและมีเพื่อนต่างที่ต่าง ต่างที่ต่างที่ทำงานมาอยู่รวมกันอันนั้นเป็นการที่รวมกันโดยที่เราไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนแต่เราทำความรู้จักกัน มีปฏิสัมพันธ์กัน มีความรู้สึกที่ดีๆให้กันมีอะไรก็เอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่หาที่ไหนไม่ได้นะคะเราต้องมาเรียนรู้กันที่กศน.กศน.มีหลายรูปแบบที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเรียนรู้จาก เอ่อที่ครูให้ความรู้เรา หรือรูปแบบการนำมาจาก YouTube หรือนำมาจากการศึกษาอัธยาศัยต่างๆ ที่เราจะมาประกอบกับการมาเรียน เรียนแล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมตรงสิ่งนี้นะคะ หวังว่าการเรียนอันนี้ผอ.อยากให้นักศึกษาได้ ตั้งใจ ในการเรียนให้สำเร็จ แล้วส่วนหนึ่งก็คือการทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ กิจกรรมคือการชั่วโมงในการทำ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยค่ะ เราต้องทำด้วยนะคะ ในแต่ละภาคเรียนเดี๋ยวจะมีครู ครูที่ปรึกษาที่จะมาให้ความรู้ตรงนี้ให้กับเรานะคะ สิ่งนี้ค่ะ เราต้องมีระบบการเรียนอย่างไร ต้องเรียนอย่างไร โครงสร้างหลักสูตรเป็นอย่างไร การสอบจะต้องแต่งกายอย่างไร หรือจะต้องเก็บคะแนนสอบเท่าไหร่ หรือการทำงานกิจกรรมที่ครูสั่งเราต้องส่งให้ครบนะคะ เราถึงจบได้นะคะ มีการสอบไปภาคด้วย อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับความรู้จากครูอีกครั้งหนึ่งนะคะผอ.จะบอกแค่คร่าวๆให้ฟัง แล้วก็สุดท้ายนี้หวังว่านักศึกษาทุกคน เข้ามาในกศน.แล้วจะประทับใจ จะรู้สึกดีๆกับครูหรือสถานศึกษาที่เราอยู่ นะคะ เหมือนเราอยู่เป็นพี่เป็นน้องมีเป็นเพื่อนนะคะ มีอะไรก็คุยกันได้ มีอะไรก็ปรึกษากันได้นะคะ ก็หวังว่านักศึกษาทุกท่านจะประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาที่ท่านมุ่งมั่นไว้ ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ